คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมจินนี่ค่าย อาร์ ที นั่นเองนะครับทุกคนก็มีคนดูขอเอ่อบอกแนะนำผมมาว่าลองเล่นจากค่าย อาร์ ที มั่งเกมจินนี่ของ อาร์ ที นะครับทุกคนทุน เก้าร้อย โอเคจัดไปครับผมก็แนะนำมาผมก็ลองเลยนะ ทุน เก้าร้อย ก็เอามา เก้าร้อย นะครับสำหรับทุนค่ายนี้จะอยู่ด้านบนมุมซ้ายนะครับทุกคนมามันมีอะไรดีไม่ดียังไง <laughs> เกมนี้ไม่น่าจะมีซื้อเนาะมีโทโบเอ่อ bet ห้าเหรออ่ะลอง bet ห้าก่อนละกันเอ้ย bet สิบไปเลยครับทุกคนไปครับลองดูนะก็เกมที่แล้วจินนี่ของค่ายอะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้วอะค่ายที่ผมเพิ่งลงไปอะทุกคนอ๋อค่าย พี จี นะเฮ้ยโบนัสมาหรือเปล่ากำลังโม้เลยทุกคนแล้วก็ไงตัวก็ให้มาครับผมเลือก bet สิบด้วยนะครับทุกคนเอาแล้วไงอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อสุ่มมีได้อะไรอ่ะอือทองโอเอซิสอันนี้โอเอซิสคืออะไรทำไมมันใหญ่จังอ่ะผมเองไม่เคยเล่นเลยจริงๆนะเกมนี้ค่ายนี้ไม่ค่อยได้มาด้วยนะครับอะไรอ่ะแล้วก็แตะอ่ะแตะอ๋อฟันเรื่อยๆอย่างนี้เหรออ่ะแตะไปอีกทีครับทุกคนแล้วก็แตะไปอีกทีได้กี่ทีอ่ะโอ้โหห้าหกทีแล้วนะได้แค่นี้เองเหรออุ้ยเอาหมดแล้วฮะประมาณนี้เหรอ <laughs> อ๋อก็คือว่าเราลุ้นไอตัวสุ่มเมื่อกี้ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมได้ โอเอซิส มาก็คือจะประมาณนี้อืมแป๊บเดียวนะครับทุกคนได้กำไรมานิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะก็จินนี่ที่แล้วนี่ผมเล่นของค่าย พี จี ไปเรียบร้อยเลยนะครับแป๊บเดียวหายก็มาดีอยู่นะแรกๆหลังๆคือแบบไม่ได้จริงๆนะดูจินนี่ค่ายนี้บ้างนะจะมาดีแรกๆอีกหรือเปล่าก็ต้องลุ้นด้วยนะครับเข้าโบนัสไปมันต้องลุ้นไปอีกว่าเราจะได้อะไรเนาะว่าจะได้ฟีเจอร์ไหนอย่างเงี้ยนะครับ หน้าลายค่อนข้างที่จะไม่หมุนนานอย่างเลย อืม ไม่รู้ว่าตัวจินนี่นี่เป็นตัว วาย ด้วยหรือเปล่านะเป็นตัว วาย ด้วยนะครับไปต่อ โบนัสชอบมาแรกๆอ่ะหลังๆคือแบบ ดูดหายเลยนะ เนี่ยจะเท่าทุนอีกผมว่าเดี๋ยวจะกลับเป็นทุนอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห อุ้ย หน้าลายได้แปดบาท พี่ได้อะไรอ่ะทำไมมันเปลี่ยนสีอะทุกคน โบนัสกรุสมบัติเพื่อความร่ำรวย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันเปลี่ยนสีทำไมไม่รู้ เวลาจะลงโบนัสน่าจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะผมไม่ได้สังเกตนะรอบแรก ก็มีอีกหลายเกมเลยนะครับนี่ไง อ๋อเวลาโบนัสมาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงตามพื้นหลังของอันแบบนี้เนาะ ก็มีอีกหลายเกมหรืออีกหลายคนเลยที่ขอผมมาแล้วผมยังไม่ได้เล่นให้นะ บางทีก็ รอก่อนนะครับผมไล่อยู่นะครับทุกคนเฮ้ยมีฟีเจอร์อะไรเอ่ย เอ้า เมื่อกี้อะไรออกไปจากตะเกียงตรงนี้ก็ไม่รู้ เก้าบาท อ่ะโบนัสมาหรือเปล่า ตรวบ ตรวบอีกทีไม่มา มาแค่สองไปต่อ มาให้ลุ้นแล้วนะครับทุกคน ผมว่าเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันเนาะเอามาอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่มา เบ็ดยี่สิบแล้วกันครับ เผื่อจะเข้าเบ็ดยี่สิบบ้าง มาตัวเดียว บางทีผมเองก็ยังย้อนกลับไปดูที่คนดูขอมาแต่ละเกมไม่หมดนะบางทีอาจจะดูข้ามไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคนก็พยายามจะไล่ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้โหผ่านไปกับตาไปต่อ สงสัยเราต้องเล่นโทโบบ้างนะทุกคนหาอะไรใหม่ๆเล่นนะเพราะว่าอันนี้เริ่มเงียบแล้วครับ หูยังไว <laughs> เฮ้ย เอ้า พอกดโทโบมีอะไรออกมาไม่รู้อะทุกคนแปดสิบนะมาจากตะเกียง ไปต่อเหลือแปดร้อยแล้วตอนนี้ โหหน้าลายแบบหมุนเร็วมาก ผมว่าปั่นธรรมดาจะเข้ากว่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโทโบโทโบมาทุกคน บ่นไม่ได้เลย แจ่มนี่อย่างนี้ โอเค รอบนี้ได้อะไรไปลุ้นกันนะครับทุกคน ตะเกียงหรือเปล่ากุสมบัติทองทอง เอ้าโอเอซิสอีกแล้ว เฮ้ย แสดงว่าอย่างอื่นได้ยากโอเอซิสนี่จะได้เป็นอันแรกซะส่วนใหญ่เนาะ โอ้โหทองอีกแล้วเอ้ยทอง <laughs> โอเอซิสอีกแล้วนะทุกคน โหเก้าบาท ตีไป ตีไป ฮะได้อย่างน้อยเลยอะ bet ยี่สิบเหรอครับเนี่ย ฮะได้ทีสามบาทเป็นไปได้ไงอะ อ่ะจะหมดอยู่แล้วนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมรอบนี้ได้น้อยจังอะ ผมเล่นตั้ง bet ยี่สิบนะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย สองบาทสามบาทเองอะ อ๋อ หรือว่าผมต้องตีรัวๆเร็วๆหรือยังไงเนี่ยงงมาเลยตอนนี้ได้มาอีกร้อยยี่สิบครับทุกคน โอ้เข้าโบนัสทั้งที ต้องทุบเร็วๆใช่ไหมครับทุกคน อ่ะเอาใหม่แล้วกันผมเองไม่รู้นะเล่นรอบแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ฉลาดน้อยไปหน่อย <laughs> โอเคดอกนี้ได้ไปอีกเจ็ดสิบสองครับ ต่อไปมันเป็นเบ็ดอะไรนะ เออมาอีกว่าโอ้โหเกือบมาอีก ต่อไปเป็นเบ็ดอะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนโอ้เบ็ดห้าสิบเยอะไปครับทุกคน ล่วงเอาง่ายๆเลยนะ แต่ถ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราดูลาดราวก่อนนะทุกคน ปิดโทโบแล้วกันมา bet ห้าสิบก็ bet ห้าสิบวัดไปเลยแล้วกัน จะหมดอีกแล้วเหรอครับเนี่ย สงสัยจะไม่ถูกกับจินนี่หรือเปล่า bet สูงมากเลยตอนนี้ โอ้โหโบนัสเกือบมา เข้า bet ห้าสิบสักทีนะทุกคน เหลือสี่ร้อยแล้ว อะไรครับเนี่ย ปิเป่าอะไรเอ่ย หมุนหมุนหมุน อุ้ย ปั่นอย่างนานนะทุกคน เอ้า สี่ร้อยแล้วอะเฮ้ย เอ้า หกร้อย กลับมาเท่าทุนนะครับตอนนี้ น่าจะปั่นปั่นหน้าลายเนาะคือปั่นหน้าลายไปมาไปมาไปมาแล้วก็ bet เราคูณกับ bet หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลย เอายังไงดีครับเนี่ย เท่าทุนแล้วนะ เอา ไปต่อแล้วกันอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคได้ยี่สิบ น่าจะยังไงเอ่ย อย่าบอกนะจ่ายเราให้เท่าทุนเราไม่ได้กำไรอะไรเลยอะ ออกมาอีกสักรอบได้ไหม <laughs> จินนี่จะทำให้รางวัลสำหรับทุกๆฟีเจอร์ มาหรือเปล่าครับดอกนี้ โบนัส มาครับผมเบ็ดห้าสิบทุกคน แรมนี่อย่างเงี้ย โอ้โหโอเอซิสอีกแล้ว เฮ้ยได้เป็นตะเกียง หรือยังไง เฮ้ย อ่ะมีแบบใหม่มาบ้างนะทุกคนอันนี้คือจะเป็นอะไรนะทุกคน เอ่อให้ผมทำอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะ เขย่าเหรอ คูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้า กดอะไรยังไงอ่ะคูณสิบเอ็ดสิบสองอ๋อเอาไปคูณกับ bet แน่เลยเขย่าเอาคูณตัวคูณนะทุกคน แล้วไปคูณกับ bet อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมอันนี้ต้องได้ประมาณห้าหกร้อยถ้าคูณกับ bet วิเกินคนแปดร้อย โอ้ยผมงงมากเลยตอนนี้ <laughs> เหมือนไก่ตาแตกยังไงก็ไม่รู้นะครับโอเคพอดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวมันจะเกินไปกว่าเหตุนะเพราะว่า ทุนมาทุนมาเก้าร้อยนะทุกคนก็ได้ไปเกือบห้าร้อยนะกำไรอยู่เหมือนเดิมนะ โอเคก็ถอนเท่านี้แล้วกันทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นหกสิบข้างหลังให้หมดแล้วกันเนาะ ถอนพันสามไปจัดไปครับ bet ยี่สิบครับตอนนี้ เอ้ามีเสกอะไรมาอีกแล้วครับทุกคนตัวหมุน หมุนคูณกับ bet หมุนไปหมุนมาอ่ะหมุนไปอีก จะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ดูนะ อีกร้อยหกสิบครับทุกคน แจ่มในทุกคนพันห้าพอดีครับ อย่างนี้กันกำไรได้ไปที่หกร้อยนะครับ พอดีกว่าทุกคน ก็จินนี่นี้รอดเฉยเลยนะจากที่จะไม่รอดอยู่แล้วนะทุกคน โอเค ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ได้ถอนเฉยเลย <laughs> โอเค บายครับผม